อุ้ยสาวน้อย สาวน้อย ทำความสะอาดเฉยๆสาวน้อยทำไมรอบนี้สาวน้อยดุจังเลยอะลูก สาวน้อย คุณแม่หยอกเล่น คุณแม่หยอกเล่น อยากเจ็บตัวใช่ไหมท่าอยากเจ็บตัวใช่ไหมอ๋อ อ๋อ อารมณ์มาจอย อย่านะอย่านะ อย่าทำให้แมวอารมณ์เสียนะ อ๋อ ทำความสะอาดลูกทำความสะอาด ทำความสะอาดครับ ทำความสะอาดจ้า โอ้ยทำไมต้องโกรธหนูชอบอยู่รกๆเหรอลูกไม่ได้นะ ไม่ได้ ไม่ได้นะลูกนะ แมวสายพันธุ์ดีหนูต้องอยู่แบบสะอาดเกลี้ยงเกลานะลูกนะ อู หนูไม่ชอบผ้า ได้ ไม่ใช้แล้วผ้าเนี่ยไม่ใช้แล้ว เอาออกเลยนะเอาโอเคเอาออกเอาออกโอเค โอเคสะอาดแล้วเนี่ยสะอาดแล้วเกลี้ยงเลยนะฮะเกลี้ยงเลย เหลือแต่แมวตัวเดียวนะฮะ โอ้ยใครทำให้ลูกสาวไม่พอใจ เบบีเบบี เบบีผ้าอยู่นี่ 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 เบบีผ้าอยู่นี่ยั่วแมวเก่งนะ คุณแม่เป็นดาวยั่วลูกยั่วโมโห ฮะ เป็นดาวยั่ว จำยั่วยั่วโมโห